นี่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อืม
สวัสดีค่ะ
เออ ตื่นแล้วก็พากันหิวข้าวพากันอยากข้าวตัวบัดนี้
ละสิบนิ้วย่อมือไหว้ อธิษฐานกับเจ้าพ่อกับเจ้า พ่อ
และสาวยโสนบจอบก็รอคอยอาย ใจ
สายยัง
ไอสัญญา
เออ
ว่าสิมามันไว้ น้อมันไว้ไปขออีพอพญาแทน มากหลาย
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเด้อ
มากหลายเสียงนี่
พอน
โอ้ยสื่อว่าคักจะพอเลย
วอนวอนช่วยทำความฝันให้พี่ฮาร์ดวิดเป็นจริงหน่อยนะคะพี่พี่ฮาร์ดวิดอยากเป็นนักร้อง
ทีละพี่น้องขันนอนอิ่มแล้วขันตื่นแล้วกับเบ้าจอยจอยพากันร้องเพลงแวะปากแวะแวะตะวันนี้
เอามามันลงที่แหละ
ละสิ
บ่แม่นเพลงนี้แล้วเพลงใหม่แล้ว
โอ้พี่น้องใช้แสงแล้วใช้เสียงแล้ว
เรียนง่ายตลอด
เออ
เออ
เหนือเป็นไงบ้าง
ครับ
หายใจไหม
หายใจครับวันนี้เฮ้ย
หายใจปกติเอาคือหาวคือหอกระตื่นบางนึงนั่น
ต้องหาไม่ธรรมดา
เอ้ยเนาะหาไปธรรมดาเป็นบ่
วันนี้
เอ อเออจะรีบเจอกล้อง
เออ อย่างเจ็ดสิบสี่กันสิอ่ะ
ก็เลยสิกินถามแม่เอา
เห็นข้อข้างหลังข้อข้างหลังไม่ได้ทาแป้งเลย
เอ้า
สี
พี่น้องไว้เดี๋ยวบางทีมันเสื้อไผ่สุด ผู้ไก่เพิ่นก็หาเนี่ยมาปล่อยให้เฮาได้เฮาก็นอนอยู่นะเจ้าเพิ่นรับร้อยเอากองไปวางไว้หน้าบ้านได้ยามหึงคนนอนอยู่หน้าบ้านเบิดมือไปเห็นหอดกอง
นอนนอนมันปันตาย ออกมายามในนอนแบบ
สินอนผุดนอนเหลียพี่เอ้ย
อุ้ยแต่ว่านอนม้วนให้หน้าบ้านแต่ว่าได้ยินแต่เสียงรถ
ว่าอยู่สิเฮ็ดสิเฮ็ดสิเซอร์ไพรส์ นั่งสมศรีวิธีใดดีเนาะว่า
เสียงรถรถติดถนนยักษ์ใหญ่เนาะ
มานาไปอาบน้ำพอดีครู่ก็เลยว่า ปลุกสโนว์บีดกับเมียโซเฟอร์ ลุกขึ้นมามาถ่ายคลิปสิพาถ่ายคลิป เจสมศรีซื้อไฟเจสมศรีสนุก
เมียโซเฟอร์ เอาขึ้นหนาขาว
ไอ้สุดมาใหม่สนุก
สุดกับบักสวย
ใจแก่แฟน ไม่ได้เป็นสบายของแม่
เออ
ขยับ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 อ้าว
กระเซะสนุก เอากระเซะเบิ่งกันนะ
ลูกบ่บ่บ่ ลูกสุดสวย
ให้กินน้ำก็สามสิสมัคร
กวงไกล
ฟันดีบ่หลังจากไปหาคุณแม่พุ่มพวงมาแล้ว
บ่ฟันเนี่ย
บ่ฝันเลย
มันนี่บ่ปัด
เราก็สิประทับใจหลายเนาะ
ฝันว่าได้นอนนรกแล้วมื้อนี้ขนาดเบิ่งพัดลมเพื่อนตั้งหลายตัวเนาะ
เมื่อไปนอนบ้านที่ห้ามีนะฟันเป็นอย่างที่ละเมอให้ออกมาเลย
พอมาได้นอนในโลกแล้วล่าสุดพี่น้อง เว้าไปเนาะ ต่อไปก็สิได้พานอนแบบนี้แหละตลอด
<laughs>
มันฮ้อนเนาะอีหลีไปนอนในป่ายังดีกว่าไปนอนในอีหลี
โอ้ ร้อนแบบ
หนูบอกแล้วนี่ละหนูจะอยากมานอนหน้าบ้าน
ร้อนถึงทรวงในเลย
มันหอนข้างใน
มันฮ้อนซอกก็ซอกผู้สิหลับกิ้งแล้วกิ้งอีกจะว่าลอยเข้าเฝ้าไปอินแต่ตอนใดบุ
นอนก็บ่หลับ
เออ
เข้าห้องน้ำนี่เหงื่อนี่ไหลเต็มไปหมด
ฮ้อน อืม
ไม่เป็นอันจะเข้าเลย
หา พูดก็เป็น พูดแล้ว เว้าแล้วเว้าแล้วพี่น้อง
ตบมือ
เว้าก็เป็นบัดนี้
สงสัย สงสัยน้องหลอนแห้งน้องอดใจบ่ไหวไอ้มาเว้า
เว้าแล้วเออ
เออ
บ่แม่นดิ
เลยแฉ
มื้อมื้อก่อนนี่อันท่านยศว่าสิหาอั่นเขียดตาหน้ามาตีปากว่าซั่นว่าบ่ต้องเอาเขียดกันรุ่นนี้ต้องเอากบค่ะกบแม่พญาตีจังอบอบอบเลยค่ะ
เป็นพญาเมืองยโสธร
เออ มามาหาวดูแท้แม่เอ้ย
เอามาแกงเอามาทอด
แอร์แล้วก็หาวแล้วก็
ตอนนี้กำลังสิเดินทางพากันไปหากินข้าวพี่น้องพากันไปโซยข้าวโซยน้ำ นะครับตอนนี้หิวแห้งแต่ละคนหิวโหยมากเลย
เขาเทียงเขาแรก
พี่น้อง
คำ
นุ่มเหนืออยากกินอะไร
แรงลมแดดดับสะดม
ความคิดว่าอยากกินหยัง
อยากกินส้มตำ
ทับ
ส้มตำ
อา
กับแกงอ่อม
เรือน้อย
กับแกงอะไรนะ
ลอยลำคิว
แกงอ่อม
แกงอ่อม
ผ่าน เลียบริมน้องหานสกลนคร
อ๋อ
โอ้นกเส้นแสง
โอ้ มาสูงแห้งแต่ชี้ตาสวดตัวนี้
เสียงเสียงแบบแหลม
มาน่าอยากกินหยังลูก
ส้มตำ
โอ้ย มีแต่คนอยากตำบักหุ่งขาดบ่ได้
ข้าวเหนียว
ให้ถามให้ที่
ตำบักหุ่งข้าวเหนียว
ให้ที่ถามหนูว่า
สมศรีอยากกินหยัง
จำสูง
ตำส้มอีกแล้วโอ้ย
จะส่งซื้อส่งตำบ่
ให้ที่ถามหนูว่า อันทำไมสมศรีอ้วนขึ้น
เปื้อนน้ำ เออ
เออทำไมใส่ชุดเก่าไม่ได
โอ้รถโอนมาแล้วร้ถโอน
เพราะว่ามันกินทุกเวลานะจ๊ะ
นี่แหละเด้อค่ะเด้ อ ให้ให้ส่วนให้ภาคกิจก็คือพี่ต่อก็ผู้ไกลนี่แหละเด้อค่ะเด้อ
ไม่มีใครพากินหรอกมันกินคนเดียวหรอก มึงเดินไปซื้อคนเดียวหมดฉากแล้วก็เดินออกไปเลยคนเดียว กินตั้งแต่
โอนมา
หน้าร้านค้าสุด
อืม
ใต้เวทีนู่น
อืม
เห็นมา
อย่ามาเผากันเด้อ
เว้าแล้วพี่น้องเว้าแล้ว
ซื้อลูกชิ้นมานี่เพื่อนไม่ทันกินหรอกมันกินคนเดียว
เริ่มเว้า เออ
หลานเนี่ยบ่
กินตั้งแต่หน้าร้านหน้าร้านขายลูกชิ้น
ถามว่าคือคืออะไรกินบ่กินบ่
มาถึงใต้เวทีเหรอลูก
บอก
เออ
เดียว
จงไว้แต่บ่จงน่ะนะ
เออ
กับมือบ้ากันเป็นคู่ไก่คู่ไก่กับปล่อยจนมาไก่หย่อนหมูนี่ละส
แต่ว่า ครูเคยได้ไดู้ซิมอันหมูทอดไป ได้ซิมจากตอนบ่
บ่
แซ่บอีหลี
เสียมาค่ะทีนี้อย่าบอกแล้วสิ่งเกียดในฉัน
แซ่บบ่หมูหมูน่ะ แซ่บแฮง
เลี้ยง
ก็ต้อง
อีหลี
เลี้ยงหมูนี่เว้าซื่อซะว่าสิบ่เว้ากับสมศรีแล้วเมื่อคืนนี่ศูนย์แฮง
บ่
ก่อนสิขึ้นฉากฟังก่อน
สมศรีมาโทษฮาร์ดบีแต่ทันยศกินเบิร์ด
บ่เออ
ก่อนสิขึ้นฉาก ครูหนูขอกินทอดหมูได้เด้อเอากินก็กินจงไว้ครูนั่นเด้อลงมาสิมากิน
ไอ้วัด
ลงมาจงไว้สองตอน
ขนาด ไอ้วัดเอาถุงอันเอาข้าวถุงหนึงเบิดถุงกินข้าวเบิดถุง
บอกผู้งานที่จริงน่ะหนูได้กินสี่ตอนนี้มึงกินเบิร์ดกับพี่เอ็มสองคน
นั่นล่ะบ่ได้ว่าดอกไผสิกินก็บ่ได้ว่าคือบ่ได้แพงแต่ว่าให้จงไว้นี่
บอเมนค่ะเรือบักหลายค่ะ
เออเรื่องของไหนเขากินสองคนบีเอ็มมาเบิดเลย
เออก็ จ่งไว้ให้กินแหน่ในความหมายก็รู้จักแบ่งจักหยังบ่แม่นว่ามีเท่าใดก็พากัน
อันนี้เราเบิ่งคลิปนี้เด้อ
บ่บ่แต่มันแซ่
โซ้ยเบิด
สมศรี
ทันยศ
บอีหลี
แชร์
มาเบิ่ง
อยู่
แล้ว
เออ
เด้อทันยศ
ตลาด
ไอ้
เด้อ
แต่มัน
ต่อก็ทักมาว่าสิกินหยังบ่ไอ้ต่อไปข้างนอกบ่บ่กินดอกสิกินทอดหมูบัดนี้มานะเอาทอดหมูมาวางไว้ เปิดอาซาวาอยู่พอแมงวันตอม ครูก็ปิดไว้พับไว้ดีๆโอ้ยไปแต่กินลงมากับข้าวเหนียวร้อนคือสิแซ่บ
อีเป็นตาแซ่บแต่ว่าแซ่บอีหลีครูไก่
เอ้ย
ว่ารู้สึกเขารู้สึกหนูยังจางจางงานจากไปเซเว่นสี่กิโลหุ่นเพื่อสิไปซื้อเขามางอเขากองเซเว่นนั่น
เลียใจ โพดโพ ข้าวกล่องซื้อมางอก็บ่กินค่ะพู้นให้คอนวอยพู้นค่ะบ่กินค่ะ เหลียใจ
ใครจะกินหมูเนาะ
บ่แม่นแล้ว
เออ
หมูเป็นตาแซ่บคือหยังกิน
อยากคือหยังนี่แหมครูกินครูครูมักกินทอดหมูอยู่แล้วกับกับตำแจ่วปลาแดกแล้วก็ลวกผักคือสุดยอดเลยแนวมักแต่ใดบ่จ่งไว้ท่าเราแหมบ่แม่นว่าบ่บอกแหมบ่ได้แพงเดะไผสิกินก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเออก็จ่งไว้ให้เรากินแหน่อันนี้จ่งไว้สองตอนพู้นค่ะวีเข้าเคียงหัวพู้น งืดง้อไว้ล่ะสั่งไว้ไว้อยู่ว่า อั่น
เหมือน
จ่งไว้ท่าครูแหน่เด้อคือลงฉากมาสิมากินก็ยังว่า
บักมันน่ะ บักมันน่ะมันกินเหลือไว้ครึ่งถุงเลยนะแต่ว่าหลายอีหลี
อืม
แต่ว่าแซ่บคักอธิบายบ่ถูกบ่เคยกินทอดหมูแซ่บปานนี้เทื่อ
คือคือล่าสุดก็คือตอนนี้นี่คือทอดหมูเป็นเหตุพี่น้องข้อยสังเกตได้เลย ข้อยเหลียใจแรงข้อยฮอดบ่อยากเว้านำมื้อคืนนี่หาแต่แนวข้อยปล่อยข้อยด่าแต่ละมื้อนี่
เอามาแต่ใส่ในว่า
อืม
แต่ว่าเราคุณแม่เราถอดถอดไปหลายรอบอะเด้
แม่น เหลียวเบิ่งอยู่เป็นสีมันตานัวตาแซ่บดี
รอบ ก็รอบเดียวกันที่ถอดมามื้อนั้นเด้มื้อนั้นกินอยู่รีสอร์ทนั่น
เออก็นั่นน่ะรอบที่เราไปกินรีสอร์ท
รอบนั้นที่เราบักหลายแต่บ่รู้ว่าเอาทีมใส่
รอบอั่น รอบหมกหน่อไม้เน่านั่นล่ะ
ว่างนานว่างนาน
รอบนั้นก็เหลือบักหลายแต่ว่าเอาทีมใส่บู
อยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้ว
อืม
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
แม่นตำบักหุ่งมีร้านขายเดี๋ยวพาไปอ่อมหน่อไม้แกงหน่อไม้แบบแซ่บๆนัวๆแบบบ้านบ้านเราเลย
หมูกระทะ
แบบแกงแกงอั่วรั่วเลย
แกงส้มอิหยังก่อน
ต่อ
แกงหน่อไม้ส้มจั่งมันว่าว่าจั่งใดก่อน
พี่ต่อหมูกระทะ
ฮะ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มได้ไหม
บ่บ่กินหมูกระทะ
มักเป็นคนที่มักหน่อไม้หน่อไม้แต่ว่าหน่อไม้สดสดนี่บ่มักเดะหน่อไม้กินกัน
อืม ผู้ละมักกินหน่อไม้สดสดกินกับตำบักหุ่งกินกับ
กินกับแจ่วกับหยังนี่บ่
แจ่วกับป่นโอ๊ยแซ่บ แต่ว่าตอนนี้คือยำมันอยากยำมันยำปลาดุกฟูแหมคือสิแซ่บแท้วะ
แต่ว่า แต่ว่าอั่น หน่อไม้ทุกอย่างที่เฮ็ดใส่กับกับกับแนวกินนี่แหมจะมักเบิด
เออ
ชิว
ยำปลาดุกฟู
ผัดเผ็ดปลาดุกเป็นอิหยังที่มัก
นั่นล่ะ ไปฮอดจอดถึงแล้วคืออยากหยังก็จั่งซุยกินมีสติ ก็คือกินเราไปหากินหยังแบบ
กินอย่างมีสติไม่ใช่กิน
เออคือกินอย่างมีสติ
ต้องตั้งสติก่อนไม่ใช่โมโหหิว
แม่นต้องตั้งสติก่อนก่อนกินเดะ
เพราะมันโมโหหิว
เออบ่แม่นโมโหหิว บ่แม่นว่าหาได้ห้ากินสิบ เราต้องแบบว่า
อธิบายไป
ฮะ
อธิบาย
อันนี้คือสิบ่แม่นสโนว์บีดอกตั่วหาห้ากินสิบนี่
แม่น
อืมได้มาแล้วเราก็ต้องรู้จักเก็บจักเมี้ยนนั่นล่ะบ่แม่นว่าสิหาเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน
โอ๊ย
กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินติเพิ่นว่า
ผมเก็บสุดสุดแล้ว ผมน่ะเป็นคนขี้เหนียวสุดแล้ว
เออ อืม บ่เหนียวจั่งใดเนาะ กินกาวตาช้างลงไปเนาะบ่เหนียวจั่งใด
ขี่ออกก็เหนียวนั่นตัว
เออ
อะฮะ
พูดกะเหลี่ย เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ไปฮอดจอดถึงแล้วก็สิพากันหาโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำกินข้าวกินน้ำพักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัย พรุ่งนี้ก็เจอกันพลงานอยู่ที่โคราชเนาะพี่น้องทำการแสดงอยู่โคราชได้ที่มาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อำเภอเมือง
อย่าลืมไปกำลังใจที่มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอยู่อำเภอใดก็มื้ออื่น
สูงเนินบ่
อำเภอสูงเนิน
อำเภอสูงเนินเด้อพี่น้องเด้อจังหวัด
เมื่อมัน
โคราชนะครับพี่น้องเด้
อ่านสีคิวอำเภอสูง
ออย่าลืมไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา
เนิน
อันนี้ก็มาถ่ายพี่น้องให้เบิ่งนี่ล่ะทุกๆคนน่ะเมียโซเฟอร์พุ่นเพิ่นก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ทางหน้าพ่อโชเฟอร์ก็ขับ พร้อมแล้วที่สิไปโซ้ยข้าวโซ้ยน้ำนะพี่น้องเนาะสมมาพาควรละพี่น้อง
อันนี้เปิดต่อ คนมีเด็กไทยหายเดือนเลย
คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ